ก็จะขอตอบปัญหานะ วัตถุประสงค์ของการใส่ใจร่างกายคือการฝึก วิริยะใช่ไหมคะ หรือ มีวัตถุประสงค์อื่นอีก ก็อธิบายมายืดยาวเนี่ยไม่ทราบว่าเข้าใจหรือเปล่านะ อธิบายมาแล้วนะว่าเราจึงต้องใส่ใจเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อให้มันเกิดทักษะ เพื่อให้เกิดวสีภาวะเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ แล้ว สามารถใส่ใจทันในตัวปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ ซึ่งเป็นทางเกิดของปัญญาโดยตรง อยู่บ้านผมทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นเจริญพระพุทธมนต์ทุกวัน ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนั่งสมาธิสิบ สิบห้านาที ก็คิดว่าสบายใจก็เพียงพอแล้ว จำเป็นไหมที่จะต้องนั่ง ให้ได้ครั้งละนานๆ เพราะกลัวว่ากระดูกเข่า จะเสื่อม เสียก่อน ก็เรานั่งแบบที่มันสบายก็ได้นะนั่งเก้าอี้นั่งโซฟา นั่งบนตังห้อยเท้าเนี่ยนะ นั่งให้มันสบายนะ ก็ คือ ถ้าเป็นไปได้ก็ มันมี การปฏิบัติ ได้ทุกอิริยาบถเนี่ยนะ เดินจงกรมก็ได้นะถ้าเดินจงกรมไม่ได้ก็นั่ง นั่งก็ใส่ใจไปทั่วๆร่างกายเนี่ย ใส่ใจแล้วใส่ใจอีกใส่ใจแล้วใส่ใจอีกนั่งใส่ใจไม่ได้ก็นอนนะนอน นั่งนอนยืนสามอิริยาบถใส่ใจอย่างเดียวกัน เดินก็ดูรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะ วาระจิตสุดท้ายจะต้องวางจิตใจอย่างไรครับ วาระจิตสุดท้ายก็คือรู้เท่าทันใจนั่นคือเป็นการวางจิตที่ถูกต้องนะ มองเห็นใจตัวเอง ไม่ว่าใจนั้นจะเป็นใจที่ดีหรือใจที่ไม่ดี เราใส่ใจมองเห็นใจตัวเอง วาระสุดท้าย เราปลอดภัยไม่ไปทุกขตินะ รู้เท่าทันใจมองเห็นใจ แล้วตายไปไม่ไปทุกขติ ก็คือ เห็นความรู้สึกของตัวเอง ผู้เจริญ สติปัฏฐานหรือเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยได้เปรียบเพราะว่า เราฝึก ดู ความรู้สึกของตัวเราเองอยู่ ดูไปดูไปเราก็ทัน วาระสุดท้ายใกล้ตาย จิตจะคิดอะไร จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ขอแค่มองดูทันมองดูทันจิตนั้น ไม่ไปอบายแล้วนะไปสู่สุคติทันที กราบขอคำแนะนำวิธีจัดการ ความโกรธ เมื่อ กลับไปบ้านเจ้าค่ะมองใจบ่อยๆเดี๋ยวมันลดของมันเองนะ พอมันขัดใจมองเข้าไปในตัวขัดใจ พอเรามองตัวขัดใจมันไม่ไปมองสิ่งที่ทำให้เราโกรธสาเหตุที่เราโกรธเนี่ย เรา มองสิ่งที่ทำให้เราโกรธมองคนที่ทำให้เราโกรธ มองเรื่องที่ทำให้เราขัดใจเราเลยขัดใจเราเลยโกรธ แต่ถ้ามองตัวขัดใจที่มันเกิดขึ้นมันจะทิ้งคนทิ้งเรื่อง มองบ่อยๆ แล้ว ตัวขัดใจมันก็จะค่อยๆละลายไปลดไปเบาบางลงไป ฝึก ใส่ใจมองนะฝึกใส่ใจมองบ่อยๆการพิจารณาลมหายใจเข้าออกไประยะหนึ่งจิตจะสงบนิ่งดิ่งลมหายใจแผ่วเบา และสั้นมากเป็นภาวะนิ่งๆมีเพียงลมเบาๆสั้นๆประคองจิตไว้เช่นนี้ ระยะหนึ่งขอเรียนถามว่าภาวะเช่นนี้ควรพิจารณาอย่างไร ที่ผ่านมาโยมก็จะ ถอนหายใจแล้วมาเริ่มต้นพิจารณาลมใหม่ ก็คือ ต้อง ถามใจเราว่าเราต้องการอะไรนะ เราต้องการให้จิตนิ่งสงบ หรือเราต้องการ วิปัสสนาปัญญา ถ้าเราต้องการวิปัสสนาปัญญาก็มองความรู้สึกที่มันสงบที่มันนิ่งนะ มันเบามันสบายมันจะมีความรู้สึกเบารู้สึกสบายรู้สึกสงบรู้สึกนิ่ง จับความรู้สึกเหล่านี้ ก็จะเป็นไปเพื่อวิปัสสนา ถ้าจับลมหายใจนั้นต่อก็จะเป็นไปเพื่อความสงบนะ คือไม่ละทิ้งลมหายใจเข้าออกมองลมหายใจเข้าออกต่อ ก็จะทำให้จิตสงบมากขึ้นมากขึ้นนิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะ จนกระทั่งนิมิตปรากฏแล้วก็จิตแนบแน่นกับนิมิต ทำให้ฌานจิตเกิด สูงสุด อยู่กับลมหายใจทำให้ได้ฌานจิต ถ้ามองลมหายใจสี่ประการ รู้ลมเข้าออกรู้ว่าหายใจสบายไม่สบายรู้สึกถึงการกระทบรู้สิ่งที่มากระทบ จะได้วิปัสสนา เวลานั่งดูลมหายใจ แวบ เห็นหน้าคน รู้ ว่าจิตกำลังคิด มันก็เลย ไม่คิดอีก เดี๋ยวก็แวบ ไปได้ยินเสียงนก รู้ว่า กำลังคิด ก็เลยไม่คิด กลับมาดูลมหายใจต่ออย่างนี้ ทำอย่างนี้นะทำถูกไหม หรือต้องปล่อยให้คิดแล้วดูสิ่ง ที่คิด ที่ จนฝ่าจะหายไปเองก็คือคือดูอย่างเนี้ยพอเราทันมันมันก็หยุดนะ เราตั้งใจอยู่กับลมหายใจเนี่ยแล้วเราทำความรู้สึกว่าเดี๋ยวจิตมันคิดตอนไหน คอยเฝ้ามองดูว่ามันจะคิดตอนไหน มันก็จะแอบคิดแวบไป พอเรารู้มันมันหยุด เราเฝ้ามองมันมันแวบเห็นมันแวบเนี่ยมันก็หยุดมันไม่ต่อนะ แต่ถ้าเราไม่มองอย่างนี้มันก็จะต่อนะ ก็มองลักษณะนี้นะแค่มองมันมันก็หยุดแล้วนะ ขณะที่ พระอาจารย์นำให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม มีอาการเหงื่อแตกซึมซึม ทั้งที่สุขภาพปกติอันนี้เป็น อาการปกติหรือไม่เจ้าคะ ก็ เกิดจากบางทีเราตั้งใจมากเกินไปนะ เกิดจากตั้งใจมากเกินไป บางทีก็มีอาการเพ่งเนี่ย แล้วก็บางทีเรามองมันเร่งมันมันก็เลยเกิดอาการเหนื่อยเนี่ยนะเป็นไปได้นะที่ว่า เราผิดปกตินะ คือจิตมันผิดปกติ พยายามมองแบบสบายๆนะ ถ้ามองแบบสบายๆเดี๋ยวอาการนี้มันก็จะหายไปเอง ปรับการมองให้มันสบายเนี่ย แล้วก็มันเกิดอะไรก็ปล่อยให้มันเกิดไปมันรู้สึกร้อนก็ร้อนไป แค่ใส่ใจมองมันเฉยๆเนี่ย นี่เป็นวิธีการแก้ไขด้วยการมองมันเฉยๆช่วงต่อจากการอธิษฐานสองชั่วโมงเช้าบ่าย ไม่มีความคิดเลยค่ะเพราะ จิตไปแนบชิดกับอาการที่พระอาจารย์นำ แต่พอ กลับมาทำที่ห้องสองชั่วโมง เห็นความคิดแวบมาเป็นช่วงๆนะ แล้วหายไปมีทั้งเรื่องในอดีตปัจจุบันก็มีในอนาคตก็มา นึกไปว่า จะไปทำ อะไรที่ค้างไว้ เหมือนวางแผนอันนี้ถือว่าเป็นการปรุงแต่งไหมคะ ควรทำอย่างไร ก็แค่ เฝ้ามองมันเฉยๆนะมันคิดก็มองมันเฉยๆไม่ต้องห้ามมัน เราขาดการมองมันมันก็เลยคิดนะ ถ้ามองมันมันก็หยุด นี่เราไม่ได้มองมันมันก็เลยปรุงแต่งมันก็เลยวางแผน ก็ อีตอนเราใส่ใจเนี่ยมันใส่ใจไม่หยุดมันเลยไม่มีช่องว่าง แต่พอกลับมาแล้วมันมีช่องว่าง มันก็เลยคิด คิดไม่หยุดนะ คิดตลอด ข้อที่สิบต่อไปเนี่ยขอความกรุณาอธิบายเรื่องผัสสะ ค่ะไม่ค่อยเข้าใจก็พูดเรื่องผัสสะล้วนๆเลยวันนี้นะ คงคงเข้าใจไปเรียบร้อยแล้วนะจักขุสัมผัสสะโสตสัมผัสสะฆานะสัมผัสสะชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะเนี่ย เราเริ่มต้นใส่ใจตรงผัสสะตรงเนี้ยผัสสะปัจจยา เวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหา ปัจจยาอุปาทานังเนี่ยนะ ตัวผัสสะเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวเริ่มต้น ช่วงพระอาจารย์นำปฏิบัติให้รู้สึกถึงร่างกาย ตนเองทีละส่วนผ่านไประยะ เวลาหนึ่งปรากฏว่า ตึงบ่าข้าง ขวามาก เหมือนเอ็นจะขาดรู้สึกตามพระอาจารย์ไม่ทัน แล้วต้องหัน ไปดูความปวดที่บ่าก่อน จนความปวดค่อยๆจางลงจึงตามพระอาจารย์ต่อไป อย่างนี้ถูกหรือไม่ คือ หาวิธีมองให้มันสบายอะนะ เรา มีอาการเกร็งเพ่งจ้องบังคับเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการนี้นะ ต้องปรับ การนั่งให้มันสบายก่อน แล้วก็ใส่ใจให้มันสบายสบาย เร็วเกินไปก็เหนื่อยช้าเกินไปก็อึดอัด มองแรงเกินไปก็อึดอัดมองเบาเกินไปก็เหนื่อยเนี่ยมองพอดีพอดีนะให้จิตมันเลื่อนไหลไปพอดีพอดีนะ ตามดูตามรู้ไปตามร่างกาย ยังทำไม่ได้เจ้าค่ะ ทำได้แต่ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ทำแค่นี้ไปก่อนได้ไหม การเดินจงกรมเนี่ย เดินให้มากแล้วต่อไปการนั่งมันจะทำได้ของมันเองนะ คือยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ เดินให้มันได้ก่อนนะเพราะว่าเดินเนี่ยมันง่ายที่สุดเลยนะการเดินเนี่ยอิริยาบถเดินเนี่ยง่ายที่สุดนะ อยู่กับอิริยาบถเดินเนี่ย ใส่ใจอาการเดินง่ายกว่าทำในอิริยาบถนั่งนะ เดินได้ดีจะไปพัฒนาการนั่งให้ได้ดีนะ แล้วต่อไป ก็ จะทำได้เองก็ทำแค่นี้ไปก่อน ในระหว่างที่นั่งสมาธิเห็นรูปนิมิตด้วยตา ในขณะที่เห็นอยู่รูปนิมิตดับ พลึบลงตกใจแล้วเสียววาบ เข้ามาที่กลางใจ นี่คือการเห็นการเกิดดับ ของสิ่งที่ ถูกรู้ และใจรู้ใช่ไหม และ เป็นการดับสองขณะขณะแรกคือใจที่เห็นรูปนิมิต กับรูปนิมิต ขณะที่สองคือใจรู้ ที่ไปเห็นใจดับ กับใจที่ดับใช่ไหมคะ ก็มันไม่ต้องถึงขนาดนี้นะถ้าเห็นดับจริงๆเนี่ย เห็นความรู้สึกมันหมดไปนะคือเห็นการดับนะ อันนี้ มันดับด้วยสมาธิมันไม่ใช่ดับแท้นะ เป็นดับเทียมนะ ดับด้วยสมาธิ ถ้าดับแท้เนี่ยเห็นมีแล้วกลับไม่มี อันนี้คือดับแท้ ถ้าดับเทียมเนี่ยมันดับเลยดับแล้วดับหมดเลยดับแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย นั่นคือดับเทียมตัวนี้คือดับเทียมไม่ใช่ดับแท้นะ นิพพานกับจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เป็นสิ่ง เดียวกัน หรือเปล่า คือ นิพพานกับจิตเดิมแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมัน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 คนละอย่างกันนิพพานไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่นิพพานนะ จิตเดิมแท้ไม่ใช่นิพพานนิพพานก็ไม่ใช่ตัวจิตนะ นิพพานเป็นสภาวะตัวหนึ่ง คือภาวะของสันติธรรมนะ เป็นตัวสันติธรรม ก็คือความสงบ สงบจากอะไรสงบจากกิเลสตัณหาเครื่องร้อยลัดเป็นภาวะที่สงบจากตัณหา เครื่องร้อยลัด หรือเป็นภาวะของความว่างที่เรียกว่าสุญญตนิพพานนะ เป็นภาวะของความว่าง ว่างจากอะไรอ่ะว่างจากสิ่งที่เกิดที่ดับนะ นิพพานไม่มีเกิดไม่มีดับ พอถึงภาวะนิพพานที่ว่างก็คือว่างจากการเกิดว่างจากการดับ เพราะว่า ตอนที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ย จิตมีสังคตธรรมรูปนามเป็นอารมณ์ มีสิ่งที่เกิดดับเป็นอารมณ์ แต่พอ จิตข้ามพ้น จากโลกียธรรมนะ ก็ไปมีนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ เข้าถึงความว่างนะ ว่างจากกิเลส ว่างจากสิ่งที่เกิดที่ดับเนี่ยนะ ส่วน จิตเดิมแท้เนี่ย ตัวจิตเดิมแท้ ท่านหมายถึงจิต ประภัสสรนะ จิตประภัสสร ก็คือจิตเดิมแท้ ไอ้ตัวจิตประภัสสรจิตเดิมแท้เนี่ยท่านเอาจิตพวกไหนท่านเอาตัวภวังคจิตนะไอ้ตัวภวังคจิต ตอนที่จิตไม่เกิดขึ้นรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีจิตพวกนี้อยู่คือตัวภวังคจิตเนี่ย ตัวนี้คือจิตเดิมแท้นะ จิต เดิมแท้ของคนเราหนึ่งคนจะมีอยู่สามประเภทปฏิสนธิภวังค์จุตินะ ปฏิสนธิเกิดขึ้นแก่เรามาแล้ว ดับไปแล้วไม่เกิดอีกแล้วนะ จุติจิตจะเป็นจิตดวงสุดท้ายที่มีปัจจุบันนี้ก็คือภวังค์นะ ภวังค์แปลว่ารักษาภพ ยามที่จิตไม่เกิดขึ้นทำงานรับรู้ ภวังค์จะเกิดขึ้นทำหน้าที่ไม่ให้จิต ขาดหายไปจึงเรียกว่ารักษาภพทำให้อุปัติภพยังอยู่ การพิจารณาไตรลักษณ์ถ้าเห็น อย่างใดอย่างหนึ่งจะเห็นอีกสองอย่าง ที่เหลือหรือไม่เช่นเห็นทุกข์ แล้วจะเห็นอนิจจังอนัตตาหรือไม่ อนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆมันเป็นสิ่งเดียวกันนะ เป็นภาวะเดียวกัน อนิจจังก็คือแปลเห็นมันแปลเปลี่ยน ทุกข์ก็คือเห็นมันทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาก็คือมันหมดมันไม่มีเนี่ยนี่คือภาวะ ที่ไม่มีตัวตน คำว่าอนัตตาหมายความว่าอย่างไร โยมได้ยินบ่อยมาก ถึงคำกล่าวว่า ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล จะต้องทำอย่างไร ให้ ถึงคำกล่าวนั้น คำว่าอนัตตาเนี่ยแปลว่าไม่มีตัวตนนะ คราวนี้ไม่มีตัวตนเราจะเอาอะไรมาพูด ว่าไม่มีตัวตนนะ ก็ ถ้าพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า ก็รูปขันธ์ไม่มีตัวตนนะเวทนาขันธ์ไม่มีตัวตน สัญญาขันธ์ไม่มีตัวตนสังขารขันธ์ไม่มีตัวตนเนี่ย วิญญาณขันธ์ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนอย่างไรอ่ะก็คือ รูปขันธ์รูปที่มากระทบตารูปใดรูปหนึ่งที่มากระทบตา แล้ว ใจก็เกิดขึ้นรับรู้รูปนั้นทางตา จากนั้น รูปนั้นก็ดับไป ก่อนที่จะดับไปเนี่ยแปลเปลี่ยนไปเป็นอนิจจังก่อนคงทนอยู่ที่จะไม่ดับ ไม่ได้ดับไปหมดไป จึงเรียกว่าไม่มีตัวตนนะ เวทนาได้แก่ความรู้สึกสบายไม่สบายเฉยๆที่เกิดแต่ละคราวแต่ละคราว สุขเวทนาเกิดขึ้นมาแล้วสุขที่เกิดขึ้นมาในคราวนั้นเนี่ย มันตั้งอยู่ต่อไปไม่ได้ สุขมีอายุเพียงหนึ่งขณะจิต จากนั้นสุขก็ดับไปทันทีเนี่ย ตอนที่สุขเกิดอยู่เนี่ยมีตัวตน สุขตั้งอยู่มีตัวตนแล้วจากนั้นสุขก็คงทนอยู่ไม่ได้แล้วสุขก็ดับไป ตอนที่สุขดับไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอนัตตาไม่มีตัวตนสุขเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอนัตตาอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอนัตตาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกข์ก็เหมือนกัน อุเบกขาก็เหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วแปลเปลี่ยนไปสู่ความดับเป็นอนิจจังคงทนอยู่ที่จะไม่ดับไม่ได้เป็นทุกข์ วาระสุดท้ายดับไปก็ไม่มีตัวตนของสุขเหลืออยู่เลยเรียกว่าอนัตตาไม่มีตัวตน ต้องระบุว่าพูดถึงอะไรด้วยนะ พูดถึงอะไร ไอ้ที่ไม่มีตัวตนอ่ะเราพูดถึงอะไรเนี่ยพูดถึงจิตจิตก็ไม่มีตัวตน พูดถึงอารมณ์ของจิต อารมณ์ของจิตก็ไม่มีตัวตน ปรากฏแล้วมันดับไปมันเลยไม่มีตัวตนนะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะ ให้เราเข้าใจตรงนี้ ขณะปฏิบัติใส่ใจตามร่างกายเหมือนมีความรู้สึกว่าต้องใช้การเพ่งมองด้วย บางครั้งรู้สึกปวดศีรษะขณะปฏิบัติ และระหว่างปฏิบัติจะรู้สึกเหงื่อแตกร้อนมากไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิ ในห้องไงนะนะ หรือโยมปฏิบัติไม่ถูก การปฏิบัติใส่ใจนี้ เวลาปฏิบัติเราต้องพูดตามแบบที่พระอาจารย์สอนหรือไม่ ก็เอาแค่ใส่ใจไม่ต้องพูดตามนะ เรายังใส่ใจไม่ถูกมันก็เลยเหนื่อยเนี่ยนะ ใส่ใจเนี่ยจะมองไปข้างบนเนี่ยตามันก็เหลือกขึ้นไปด้วยเพราะสัญชาตญาณมองเนี่ยเราใช้ตามอง แต่การปฏิบัติความหมายคำว่ามองเนี่ยเราใช้ใจมองเราไม่เอาตามอง เราก็พยายามจะมองด้วยตาเนี่ยมันก็เลยมีการเหลียวมีการบิดไปบิดมามีการเกร็งมีการ เหลือบขึ้นเหลือบลงเนี่ยตรงนี้ยังยังไม่ถูกนะยังปฏิบัติผิดอยู่ มันต้องนั่งสบายๆแล้วฝึกน้อมจิตนะ ต้องฝึกก่อนนะเนี่ยเรานั่งสบายๆเนี่ย เรานั่งสมมติเรานั่งตรงเนี้ยนะ นั่งอยู่ที่ปทุมธานีเนี่ย แล้วก็ เราก็กำหนดว่า ภูเก็ตเนี่ยมันอยู่ทิศไหน แล้วก็เชียงใหม่มันอยู่ทิศไหนนะ กำหนดกำหนดมองแล้วหาทิศมันให้เจอก่อน พอหาทิศเจอแล้วเรานั่งเฉยๆนะ แล้วเราก็น้อมจิตไปเชียงใหม่ น้อมจิตไปภูเก็ตให้มันวิ่งสวนไปสวนมาเนี่ยฝึกจิตให้มันสวนไปสวนมาก่อน โดยโดยตาไม่ต้องเหลือกไปเหลือกมานะ พอน้อมจิตไปภูเก็ตมันก็ไปเห็นภาพภูเก็ตน้อมจิตไปเชียงใหม่มันก็เห็น ให้จิตมันไปก่อนนะนะฝึกให้จิตมันวิ่งไปวิ่งมา พอจิตวิ่งไปวิ่งมาจนคล่องแล้วต่อไปก็เอาจิตมาวิ่งในตัวเนี่ยนะ น้อมจิตวิ่งไปในตัวเนี้ยน้อมไปตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นน้อมไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นค่อยๆฝึกไปนะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำได้เองนะ เราทำผิดมันเลยเหนื่อย เราทำถูกแล้วมันจะไม่เหนื่อยนะ ปัญหาการจัดลำดับ ความสำคัญของงาน ได้ไม่ดี เป็นปัญหาที่ควร ใช้เรื่องใดแก้คะสมาธิหรือสติ ก็ ต้องใช้ปัญญานะ ปัญญาในการวางแผนนะ แล้วก็มีจิตตั้งมั่นนะ เมื่อวางแผนด้วยปัญญาแล้วมีจิตตั้งมั่นในการแก้ไขเนี่ย ก็การทำงานก็ใช้อิทธิบาทสี่ประการฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แล้วก็ ศึกษาเรื่องงาน พอศึกษาเรื่องงาน ทำความเข้าใจในงานนะ ไอการศึกษาเรื่องงานทำความเข้าใจในงานเนี่ยมันต้องใช้ปัญญานะ ใช้ความเข้าใจเนี่ย พอมีความเข้าใจ แล้วเราก็แก้ไขอีตอนแก้ไขก็มีจิตตั้งมั่นนะ เอาแค่สมาธิก็ก็เพียงพอแล้วนะ ปลวกขึ้นบ้านจำเป็น ต้องฆ่าปลวกบาปมากไหมก็ หนึ่งตัวก็เป็นหนึ่งปาณาติบาตสองตัวก็เป็นสองปาณาติบาตนะสิบตัวก็เป็นสิบปาณาติบาต ถ้าร้อยตัวก็ร้อยปาณาติบาต ทั้งหมดทั้งลังก็คงจะนับไม่ไหวนะ คือ ฆ่าสัตว์เนี่ยมันก็ต้องเป็นปาณาติบาต องค์ของการฆ่าปาโนปานสัญญิตาวัฏกะจิตตังปโยโคเตนะมะละนัง ปานสัญญิตาเนี่ย ก็คือปลวกนั้นมีชีวิต ปาโน ปลวกนั้นมีชีวิต ปานสัญญิตารู้ว่าปลวกมีชีวิตนะ วัฏกะจิตตังมีจิตคิดฆ่าปโยโคพยายามฆ่า เตนะมรณังปลวกก็ตายลง ก็สำเร็จเป็นปาณาติบาต เมื่อสำเร็จเป็นปาณาติบาต ก็เป็นอกุศลกรรมนะ อกุศลกรรมเนี่ยเขาเรียกว่าบาป อกุศลส่งผลให้ มีความทุกข์นะถ้าทำอกุศลกรรมอกุศลกรรมก็ส่งผลให้เกิดทุกข์ คราวนี้ทำอย่างไรก็ปลวกขึ้นบ้านเราก็เสียดายบ้านนะ เราก็ต้องใช้ปัญญาแก้ไขหาวิธีไล่โดยไม่ต้องฆ่านะ ก็ดู เขาไม่ชอบกลิ่นไหนก็เอากลิ่นนั้นเนี่ยมามาไว้ใกล้ๆนะ แล้วมันก็จะไปไปด้วยกลิ่นนั้นนะ เราอาจจะใช้ กลิ่นน้ำมันอะไรเหล่านี้ เอาไปผูกติดต้นเสาไว้เนี่ยชุบผ้าผูกติดต้นเสาไว้เนี่ยนะ หรือ เราก็ ป้องกันตอนที่มันยังไม่มาเนี่ย มันยังไม่มาก็ป้องกัน หรือไม่ก็หาวิธีไล่นะ มันปลวกมันกินมาถึงตรงนี้แล้วเราไปสกัดมันไว้ก่อน และต่อไปมันถอยเราก็ล่นลุกที่นะ เหมือนกับ เขาทำสงครามอ่ะเขาค่อยๆยึดทีละน้อยนะ ยึดไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็ยึดได้หมดทั้งประเทศเนี่ยก็อย่างเดียวกันนั่นเนี่ย เราจะยึดจากปลวกก็ยึดอย่างนั้นโดยไม่ต้องฆ่าเขานะ ทางศูนย์ของพระอาจารย์ มี ไลน์สำหรับ ติดต่อไหมคะมีนะ ติดต่อที่ท่านพระอาจารย์จรูญนะนะท่านท่านมีไลน์อยู่ ก็อาจารย์จรูญก็ส่งไลน์ไปให้ด้วยนะ ใน YouTube มีที่พระอาจารย์นำเดินนั่งไหมคะติดต่อที่ท่านอาจารย์จรูญได้มีมีอยู่นะ ก็ หมดแล้วปัญหานะวันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลา